สวัสดีค่ะพี่ทอมมี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
อืม
วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องของความผันผวนที่ปกติเราคุยกันถึงอยู่ คือหลายๆคนเนี่ยบางทียังมองไม่ทราบแล้วก็ยังมองไม่เห็นว่าคำว่าผันผวนคำว่าความไม่แน่นอนกับความแน่นอนต่างตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับ หลักๆเลยก็คือว่าที่อยากจะพูดก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพันธบัตรแล้วก็หุ้นเป็นต้นนะครับผมในเรื่องของปกติแล้วบางคนมองว่าถ้าสมมติว่าหุ้นเนี่ยลงทุนได้ดีผลตอบแทนได้สูงทีนี้ผมก็จะลองพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือว่าแล้วมันสูงเนี่ยแล้วมันสูงมันมาพร้อมกับความว่าอะไรปกติคนเขาจะพูดตลอดเวลาว่ามีความผันผวนมีความเสี่ยง
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เราเข้าใจมันอย่างดีพร้อมหรือยังหรือเราแค่เข้าใจแต่แค่เขาคำพูดว่ามันมีความเสี่ยงแต่พอลองเจอขึ้นจริงเนี่ยเรารับได้แค่ไหนยังไง
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อย่างความผันผวนเนี้ยบางคนก็คือคำว่าอะไรมันคือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือความเสี่ยงความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงคือเราตอบไม่ได้ว่าในอนาคตเราจะได้ผลตอบแทนมากหรือน้อยหรือตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
มันคือความไม่ชัดเจนนะครับ
ครับ
มันคือความไม่การันตี ปกตินี่คือนิยามของคำว่าความเสี่ยง นะครับ
อืม
ในทางหลักคณิตศาสตร์ก็คือว่ามันมีความเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้และเราตอบไม่ได้ว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่า
ครับ
อืม
นะครับแต่ถ้าในมองกลับกันเนี่ยสิ่งที่มันการันตีอันแน่นอนมันก็จะมองเป็นลักษณะรูปแบบของพันธบัตรที่มันจ่ายเงินคืนทีละปีทีละปีทีละปีเรื่อยๆการจ่ายพันธบัตรก็คือว่าเราซื้อหรือเราจ่ายณวันนี้นะฮะจ่ายเงินก้อนณวันนี้แล้วเราก็รอ
อืม
passive income หรือว่าเงินที่มันจะไหลเข้ามาหรือเครื่องจักรทำเงินนั่นแหละก็คือสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดมาให้เราแล้วก็จะได้เงินคืนทุกปีทุกปีทุกปี
อืม ครับ อืม อา
โดยมีคำว่าการันตีตั้งเอาไว้ให้ หมายความว่าเราเป็นเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็แตกต่างกันลักษณะเหมือนกับว่าบางคนมองว่าการที่จะสร้าง passive income ก็มี2แบบเราเป็นเจ้าหนี้หรือเราเป็นเจ้าของเขานะครับถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ก็คอยรับทางทวงเงินได้คืนเงินมาเรื่อยๆถ้าลูกหนี้ของเราเป็นคนที่มีเครดิตดีนะครับไม่เบี้ยวอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นพันธบัตรรัฐบาลอย่างเงี้ยหรือว่าหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนที่มีความน่าเชื่อถือมากนะครับก็จะมีไอ้ตรงเนี้ยคำว่าการันตีที่เราก็หายห่วงหน่อย
อา
แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของก็ต้องรับความผันผวนให้ได้
ครับ
นะครับฉันใดก็ฉันนั้นนี่แหละสมมุติว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือน นะครับจริงๆก็คือว่าเราก็เหมือนกับว่าเรามีการันตีเงินเดือนที่เรารู้อยู่แล้วว่านะนึกภาพเราเลยว่าทุกวันสิ้นเดือนเราจะได้เงินเท่านี้เท่านี้อันนี้คือคำว่าการันตี
ค่ะ อา
ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเราเป็นร้านขายของเราเป็นเจ้าของบางทีเราไม่รู้เลยซ้ำว่าเดือนหน้ายอดขายเราจะเป็นเท่าไหร่นะครับ
อืม
อืม
กำไรจะเป็นเท่าไหร่มีเงินเดือนจ้างลูกน้องไหมทีนี้ก็เลยอยากจะดึงขึ้นมาถึงประเด็นอีกจุดว่า
อืม
การที่พอเราเห็นเขาว่ามีความผันผวนทั้งสองกับไม่มีแล้วเนี่ยแบบที่การันตีกับแบบที่ไม่การันตีแบบที่การันตีแน่นอนจะไปได้ผลตอบแทนที่มากกว่าแบบที่ไม่การันตีได้อย่างไรถูกไหมฮะ
อืม ครับผมอืม
ค่ะ
มันเป็นจุดนี้นี่แหละมันถึงมีจุดหนึ่งที่บางคนชอบถามคำว่าแล้วประกันบำนาญเนี่ย ประกันบำนาญเนี่ยมันก็มีสองแบบนะครับมีแบบการันตีกับแบบไม่การันตี
อืม
แน่นอนในประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้ยังขายที่เป็นแบบบำนาญแบบการันตี
ครับ
อยู่นะครับ ในส่วนที่ประเทศไทยที่เรามีเนี่ยคำว่าการันตีณจุดนี้มันก็คือเป็นการันตีแต่ว่าเราจ่ายเบี้ยหรือว่าจ่ายเงินไป เขายังไม่ได้จ่ายเงินคืนมาทันที
ค่ะ
จะไปจ่ายในตอนหลังที่เกษียณแล้ว
อืม ครับคือการันตีว่าคุณเกษียณปุ๊บเนี่ยคุณได้เงิน
มัน
ได้เงินอา
แน่ๆนะฮะ
ใช่
อืม
มันจะไปล้อกับพวกของ RMF หรือว่ากองทุนสำรองไว้การเลี้ยงชีพเพราะมันจะได้เป็นเงินแค่ก้อนเดียวในตอนที่ อายุ
ครับ
55 แล้วซึ่งตอนนั้นถ้าจะไปซื้อประกันบำนาญเบี้ยก็จะแพงมาก
ค่ะ แพงมากอืม
อ่าอ่า
ผมแค่ยกประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราต้องวางแผนเอาไว้ก่อนแล้วบางคนยังไม่ได้เข้าใจว่าอะไรคือการันตีอะไรคือไม่การันตี
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
จังหวะนี้ที่ผมบอกก็คือบอกอยู่เรื่อยๆเพราะว่า ในช่วงนี้คือหลายตัวก็เริ่มจะปิดตัวของการที่ขายแบบการันตีหรือว่าจะปรับเบี้ยขึ้นมาหรือว่าจะลดผลประโยชน์นะครับของคำว่าการันตีเนี่ยมันจะลดลงไป
ค่ะ
อืม
อีกหน่อยที่ผมเคยบอกไว้ก็คือในเทรนด์ไปข้างหน้านะฮะในอนาคตเนี่ยไอสิ่งที่ประกันเขาบอกว่าเป็นประกันบำนาญแบบการันตีมันอาจจะเป็นแบบที่ไม่การันตีเหมือนในเมืองนอกแล้วก็ได้
ค่ะ
อืมคือเมืองนอกการัน
เพราะว่าบริษัทประกันเขารับความเสี่ยงไว้ใช่ไหมก็ไม่สามารถจะตรงนี้ต่อเศรษฐกิจที่ผันผวนได้ต่อไป
อืม หมายความว่าไงฮะคือเมืองนอกไม่การันตีก็คือว่าอาจจะได้เงินหรืออาจจะไม่ได้เงินในตอนที่เกษียณอายุเหรอฮะหรือจะได้น้อยได้มากตอนที่เกษียณอายุเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ใช่แล้ว
ทำไมฮะทำไมเป็นอย่างนั้น
อย่าง สมมติเขาก็จะบอกเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถจะไปหาซื้อพันธบัตรที่ระยะยาวถึง50ปีให้คุณได้ใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาต้องลักษณะแบบว่าพอถึงเวลาจริงเขาซื้อพันธบัตรได้แค่ระยะสั้นแค่15ปี20ปีเก็บเอาไว้
อืม
แล้วก็ต้องไปลงทุนในหุ้นแทน
อืม
ค่ะ
นะครับเขาก็ต้องหวังว่าผลตอบแทนในหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นไอ้ผลประโยชน์ของตัวของบำนาญแทนที่จะให้การันตีคงที่แบบทุกปีทุกปีทุกปีที่เขาสัญญาเอาไว้เขาก็จะบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพตลาดหุ้นณวันนั้นณช่วงนั้น
ครับ อ๋อ
อืมอืม
ครับ
หรือผลประกอบการของบริษัทในช่วงนั้นแล้วก็จ่ายออกมาเป็นที่แทนที่จะเป็นเงินการันตีจ่ายออกมาเป็นเหมือนเงินปันผล
อืม
เหมือนจ่ายเงินปันผลแบบหุ้นนะฮะ
ครับเข้าใจแล้ว <laughs> อืม
มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นแทนซึ่งมันอาจจะคือมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ของคนที่อยากจะเกษียณขนาดนั้นเพราะเขาอยากจะได้เป็นเงินก้อนที่มันคงที่
ซึ่งในลักษณะบำนาญเนี่ย เออ ใช่ คือบำนาญเราอยากได้เงินก้อนที่มันคงที่เราคาดการณ์ได้
อ๋อ
มันสามารถวางแผนได้ แต่ถ้าเกิดว่าบำนาญแบบไม่การันตีอันนี้เราก็ต้องดูเหมือนกันใช่ไหมฮะอืมอืม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าในญี่ปุ่นในเกาหลีอะไรพวกนี้ไม่มีแล้ว
ครับครับอืม
ค่ะ
นะครับ
แล้วมันมีบำนาญแบบไหนฮะที่แบบว่าเป็นสินทรัพย์ที่สามารถสร้างกระแสเงินสดให้เราได้ตลอดเวลา
ครับผมบำนาญเนี่ยต้องลองไปหาในตามตลาดเพราะว่ามีบางตัวที่ก็ถูกเลยนะครับที่ขายในราคาที่เรียกว่าถ้ามองตามเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเขาจะต้องลงทุนให้ได้ 4% นะครับ 4% คือหาซื้อพันธบัตรให้ได้ 4% ซึ่งณวันนี้ผมว่ามันไม่มี
อืม โอ้เป็นเลือดตาแทบกระเด็นเลยแหละ <laughs> ครับครับ
ใช่ไหมครับใช่แต่ว่าเขายังมองสมมติฐานหรือว่าตอนนั้นคือการตั้งราคาณวันนั้นเนี่ยเป็นราคาที่คิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไง
อืม
ค่ะ
มันยังไม่ปรับแล้วนี่กำลังจะปรับไปหาพวกแบบประกันแบบนี้มานะครับช่วงนี้ก็น่าสนใจซึ่งถ้าเห็นอยู่ในตลาดเลือกตัวที่ความคุ้มครองยาวที่สุดถึง90ปีเนี่ยเพราะว่ามันจะไม่มีอีกแล้ว
อืม ครับ อื
นะครับ
ม
สมัยก่อนมีถึง99เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะเมื่อ10ปีที่แล้วมันจะเหลือเท่านี้แต่คนเราอายุยังยืนขึ้น
อืมอืม
เราการันตีเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่สามารถการันตีอายุของเราได้ด้วยถูกต้องไหมฮะ
ต้องค่ะ
<laughs> แน่นอนฮะ
แต่ประกันบำนาญนี่เนี่ยเป็นการที่จ่ายไปถึงอายุที่จนกว่าจะเสียชีวิตใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ
อืม
ถึงอายุที่เขากำหนดเอาไว้คือ90ปี
อืม
เป็นต้นถ้าสมมติว่าไปซื้อแบบนั้นก็คือมันก็การันตีความเสี่ยงในของการที่จะอายุยืน
อืมอืมคือการประกันแบบบำนาญมันก็คือการสร้างผลตอบแทนในอนาคตคือเอาเงินเราไปลงทุนตอนนี้แหละแล้วก็พยายามหาผลตอบแทนให้ได้มากๆแล้วก็สร้างผลตอบแทนเมื่อเราเกษียณอายุไปแล้ว
อายุอ่า
เราก็จะได้สบายใจหน่อยนะฮะซึ่งตอนนี้คุณทอมมี่ก็บอกว่ามันมีอยู่ณขณะนี้รีบๆไปหาซะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ อืม
ROE หรือว่าสมมุติว่าลงไปแล้วเนี่ยเผลอๆมันหมุนนะเงินเหมือนที่เราบอกนะเงินต้นระยะเวลาแล้วก็ดอกเบี้ยใช่ไหมครับสามมิติที่เราเคยคุยกันเอาไว้
อืม ครับ
พอไปตอบใส่เข้าไปในประกันบำนาญนะครับป้อนเข้าไปป๊อปเนี่ยมันออกมากลายเป็น3เท่าเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
3เท่าหมายความว่า 300% นะครับ
300% เนอะเออ
เพราะว่าเงินต้นคุณสมมติคุณใส่ไปใช่ไหมฮะจุดหนึ่งใส่เข้าไปเยอะ ระยะเวลานี่มันยาวมาก30ปี50ปีแล้วแต่ว่าสมมติเรามองว่าเราจะอายุยืนแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
แล้วดอกเบี้ยที่สมมติใส่เข้าไปอยู่เนี่ยโอเคมันไม่ใช่แบบผลตอบแทนที่จะคาดหวังแบบหุ้น
อืม
แต่ว่ามันคือผลตอบแทนที่คาดหวังในสไตล์ที่เหมือนกับการที่คาดหวังการจ่ายคงที่เหมือนพันธบัตรแบบนี้
อ่า อ่าสามารถคาดเดาได้
แล้วมันก็สูงกว่าตลาดที่มีอยู่
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
คุณทอมมี่คือ
เราก็ลองพิจารณาดู
มองแล้วเนี่ย ไว้วันหลังหาสักตัวสองตัวมาบอกในรายการได้ไหมฮะประกันแบบบำนาญเนี่ย <laughs> ลองดูหน่อยได้ไหมฮะ
ผมว่าบางตัวเนี่ยหมดเขตแล้วในสัปดาห์หน้า
เหรอ
ใช่
เขาประกาศไปแล้ว
ใช่ไหม
เอาแล้วสัปดาห์มีไหมอ่ะบอกสัปดาห์นี้เลยมีประกันแบบบำนาญที่แบบน่าสนใจไหมเอาสักตัวหนึ่ง พูดได้ไหมเนี่ย
ผมว่าหลังไมค์แล้วกันนะครับเพราะ
หลังไม
<laughs> โอเค
เดี๋ยวประกันนั้น
ใช่แต่ผมว่าลองถามกับทางหลายๆบริษัทหรือว่าลอง search ตามเว็บไซต์ดูได้นะครับไม่ยากเลย
เอางี้เอางี้ คุณทอมมี่บอกผมหลังไมค์ส่วนคุณผู้ชมถามผมเข้ามาใน Facebook ได้
ค่ะ
เดี๋ยวจะตอบหลังไมค์เหมือนกันนะฮะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ทอมมี่ครับ
อืม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ